ก็นี่นะครับขั้นตอนแรกก็คลิกขวาที่ GTA นะ แล้วก็คุณสมบัติแล้วก็ไฟล์ที่ติดตั้งแล้ว แล้วก็จะมีให้ตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์เกมนะครับ ก็กดได้เลยนะ มันก็จะซ่อมไฟล์เกมให้ ก็นี่นะครับหลังจากซ่อมไฟล์เกมเสร็จแล้วก็อัปเดตเกมเสร็จนะครับ ก็กดมาที่จัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ แล้วก็ลงเป็นไฟล์ downgrade นะครับ 4 ตัวนี้นะ ลากลงในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อัปเดต ลบ 2 ตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เอา 2 ตัวนี้ลง แล้วก็นี่นะครับ หลังเปิด OpenIV ขึ้นมา แล้วก็มาที่ mod นะครับ อัปเดต update.rpf common data นะครับ แล้วก็ดูนี่นะ 2 ไฟล์นี้ แล้วก็ลบอันนี้ออกไปก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ลาก DLC list กับ Game Config ที่เราเคยเซฟไว้ลงได้เลยนะ เอานะครับ ก็กด Story Mode นะครับ แค่นี้เสร็จจบ